ในชีวิตมนุษย์มีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายรูปแบบ บางสิ่งทำให้ใจสว่าง บางสิ่งกลับทำให้ใจหม่นหมอง การถูกหักหลังจากคนที่เคยไว้ใจ เป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่เจ็บปวดและเข้าใจยาก เพราะใจมักสร้างภาพของความแน่นอนและความซื่อสัตย์ แต่ความจริงแล้ว ความผันแปรของใจมนุษย์ไม่อาจคาดเดาได้ ใครเล่าจะรู้ว่าการกระทำใดจะนำมาซึ่งทุกข์ หรือผลลัพธ์แห่งความเสียใจ บางครั้งสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าดูเหมือนเป็นการกระทำอันไม่ชอบธรรม แต่แท้จริงแล้วอาจมีรากของกรรมเก่าแฝงอยู่ ผู้ใดเคยสร้างความโกรธ ความริษยา หรือความเห็นแก่ตัวไว้ในอดีต อาจพบผลสะท้อนในรูปแบบของการถูกหักหลัง ขณะเดียวกัน การหักหลังก็อาจเกิดจากความโลภ ความอยากได้อยากมี หรือความไม่รู้จักประมาณตนของผู้กระทำ ทำให้การตีความเรื่องนี้ไม่สามารถจำกัดอยู่ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงอย่างเดียว
ความเข้าใจเรื่องเหตุและผลเป็นสิ่งสำคัญ แม้ใจจะเจ็บปวดจากการกระทำของผู้อื่น แต่การมองด้วยปัญญาและไม่ยึดติด จะทำให้เห็นสัจธรรมที่แท้จริง การถูกหักหลังไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นปรากฏการณ์ของเหตุและผล การกระทำของแต่ละคนล้วนส่งผลต่อกันและกัน เหมือนการโยนก้อนหินลงในน้ำที่ขยายวงกว้างออกไป การกระทำแม้เล็กน้อยสามารถสะท้อนกลับมายังผู้กระทำในรูปแบบต่างๆ ซึ่งบางครั้งอาจไม่ทันตั้งตัว การเข้าใจเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อปล่อยผ่าน หรือยอมรับความเจ็บปวดโดยไม่แยกแยะ แต่เพื่อเห็นความจริงของธรรมชาติที่ไม่มีสิ่งใดยึดมั่นคงถาวร การถูกหักหลังจึงไม่ใช่เพียงการสูญเสียความเชื่อใจ แต่เป็นการเปิดโอกาสให้พิจารณาและเข้าใจธรรมชาติของความผันแปร ทั้งในตนเองและผู้อื่น
มนุษย์มักตั้งความหวังต่อคนใกล้ชิดด้วยความเข้าใจผิดว่า ความสัมพันธ์นั้นแน่นแฟ้นและมั่นคง แต่ความจริงแล้ว ใจของแต่ละคนไม่เคยหยุดนิ่ง ใจเปลี่ยนไปตามกิเลส ความอยากได้และความกลัว การยึดมั่นในความเชื่อใจโดยไม่พิจารณาความจริงเช่นนี้ มักนำมาซึ่งความทุกข์ การหักหลังจึงเกิดจากธรรมชาติของจิตที่ไม่เที่ยง ไม่ใช่เพียงความบกพร่องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง การตระหนักถึงเรื่องนี้ทำให้เห็นว่า การสูญเสียความไว้วางใจไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่เป็นปรากฏการณ์ตามเหตุและผล การยอมรับความจริงนี้จะช่วยลดความเจ็บปวด และทำให้จิตใจสงบขึ้นอย่างช้าๆ
ชีวิตของคนเราล้วนเต็มไปด้วยความผันแปร ใจของมนุษย์ไม่เคยหยุดนิ่ง ความไว้ใจ ความรัก ความซื่อสัตย์ที่เคยมองว่าแน่นแฟ้น อาจเปลี่ยนแปลงได้ในชั่วเวลาอันสั้น การถูกหักหลังจากคนที่เคยใกล้ชิด จึงเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้จิตใจสั่นคลอน และเกิดความทุกข์ลึกซึ้ง หลายครั้งที่เกิดคำถามขึ้นในใจว่า เหตุใดความซื่อสัตย์จึงกลับถูกทิ้ง ความผูกพันจึงกลายเป็นเพียงภาพลวงตา แต่หากพิจารณาให้ลึกลงไป จะเห็นว่าการกระทำของคนไม่เคยเกิดขึ้นอย่างสุ่มสี่สุ่มห้า ทุกอย่างล้วนมีเหตุปัจจัย การถูกหักหลังอาจมีรากของกรรมเก่าที่ซ่อนอยู่ หรืออาจเป็นผลจากความโลภ ความโกรธ และความไม่รู้จักประมาณตนของผู้กระทำเอง เหตุการณ์ใดๆ ไม่อาจแยกจากเงื่อนไขที่ซับซ้อนของจิตใจมนุษย์ได้
การพิจารณาเรื่องเหตุและผลจะช่วยให้เห็นความจริงอย่างชัดเจน ความทุกข์ที่เกิดจากการหักหลัง ไม่ได้หมายความว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดโดยสิ้นเชิง แต่เป็นการสะท้อนธรรมชาติของโลกที่ไม่คงที่ ผู้ใดเคยสร้างความริษยา ความเห็นแก่ตัว หรือแม้แต่ความโกรธไว้ในอดีต ก็อาจเผชิญผลของกรรมในรูปแบบของการถูกหักหลัง การกระทำที่เห็นต่อหน้าอาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์อันกว้างใหญ่ที่เกี่ยวพันกับอดีตและปัจจุบัน การเข้าใจเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อให้ยอมรับความเจ็บปวด แต่เพื่อมองเห็นความจริงของธรรมชาติที่ทุกสิ่งมีเหตุและผล มนุษย์มักหลงคิดว่าความสัมพันธ์และความเชื่อใจเป็นสิ่งคงที่ ใจจึงตั้งอยู่บนภาพลวงตาว่าคนใกล้ชิดจะไม่ทำร้าย หากแต่ความจริงคือ ใจของแต่ละคนเปลี่ยนไปตามกิเลส อารมณ์ และความต้องการ การยึดติดในความเชื่อใจโดยไม่ตระหนักถึงความไม่เที่ยงของจิต มักนำมาซึ่งความทุกข์ การหักหลังจึงเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติ ไม่ใช่เพียงความบกพร่องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง การตระหนักเช่นนี้ช่วยให้ใจเริ่มเข้าใจว่า การสูญเสียความไว้ใจไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่เป็นผลของเงื่อนไขที่เกิดขึ้นในโลก
การถูกหักหลังยังสะท้อนถึงความจริงของชีวิตที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญ การพึ่งพิงคนใดคนหนึ่งอย่างสมบูรณ์ทำให้เกิดความเจ็บปวดเมื่อต้องพบกับความไม่แน่นอน แต่ความเจ็บปวดนั้นสามารถเป็นครูชั้นดีที่เปิดโอกาสให้เห็นความจริงของใจ และเห็นธรรมชาติของความสัมพันธ์ระหว่างผู้คน การหักหลังจึงไม่ใช่เพียงความสูญเสีย แต่เป็นการชี้ให้เห็นว่าใจคนไม่คงที่ และความยึดมั่นในสิ่งใดโดยไม่เข้าใจความไม่เที่ยง เป็นเหตุแห่งทุกข์ ธรรมชาติของการกระทำของมนุษย์มีความซับซ้อน บางครั้งการหักหลังเกิดจากความอยากได้อยากมี ความเห็นแก่ตัว หรือความไม่รู้จักประมาณตนของผู้กระทำ การกระทำเหล่านี้สะท้อนถึงกิเลสที่ยังไม่ได้ดับ และเมื่อกิเลสปรากฏ การหักหลังก็เกิดขึ้นตามเหตุและผลที่สอดประสานกัน ความเข้าใจในเรื่องนี้ทำให้เห็นว่าการกระทำใด ๆ แม้จะเจ็บปวดต่อใจ ก็มีความเชื่อมโยงกับธรรมชาติของจิตและเหตุปัจจัยต่างๆ การยึดมั่นหรือโกรธแค้นเพียงอย่างเดียว จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงนี้ได้
รากเหง้าของกรรมและการสะท้อนในชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิต ล้วนมีรากของกรรมแฝงอยู่ การถูกหักหลังจากผู้ใกล้ชิด อาจเป็นผลจากกรรมเก่าที่สะสมไว้ในอดีต ทั้งที่ปรากฏต่อหน้าตอนนี้ และที่แฝงอยู่ลึกในจิต การกระทำในอดีตที่อาจไม่เคยระลึกได้ อาจสะท้อนกลับมาในรูปแบบของความเสียใจ ความสูญเสีย หรือความเจ็บปวดที่เกิดจากการไม่ไว้ใจผู้คนรอบข้าง กรรมเช่นนี้ไม่จำกัดเพียงด้านใดด้านหนึ่งของชีวิต แต่มักสะท้อนกลับในหลายรูปแบบ ทั้งในความสัมพันธ์ การงาน หรือแม้กระทั่งสุขภาพจิต การพิจารณาเรื่องกรรมจึงไม่ใช่การหาคนผิด แต่เป็นการเห็นความเชื่อมโยงของเหตุและผลที่ลึกซึ้งและซับซ้อน เมื่อใจพิจารณาให้ลึก การหักหลังไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความโกรธของผู้กระทำเพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลจากความอยากได้ ความโลภ ความริษยา และความไม่รู้จักประมาณตน ความคิดเช่นนี้มักเกิดขึ้นในใจมนุษย์อย่างเงียบงัน และเมื่อเกิดขึ้นก็สะท้อนออกทางการกระทำ การหักหลังจึงเหมือนเงาที่ตามติดความคิดและอารมณ์ของคน การเข้าใจเช่นนี้ช่วยให้เห็นว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นสุ่มสี่สุ่มห้า แต่เป็นผลลัพธ์ของสภาพจิตและเงื่อนไขของโลกที่สัมพันธ์กันอย่างซับซ้อน
การสะท้อนของกรรมในชีวิตมนุษย์มีหลายระดับ บางครั้งปรากฏชัดเจนเหมือนฟ้าแลบ บางครั้งแฝงอยู่เหมือนลมที่พัดเบา แต่ทุกปรากฏการณ์ล้วนมีรากฐานของเหตุปัจจัย การถูกหักหลังอาจเกิดจากความเห็นแก่ตัวของผู้อื่น หรือเป็นผลสะท้อนของกรรมเก่าที่เคยสร้างความริษยา ความไม่ซื่อสัตย์ หรือความโกรธต่อผู้อื่นในอดีต การตระหนักเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อการตำหนิ แต่เพื่อให้เข้าใจความจริงของโลกและของจิตใจมนุษย์ ว่าทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นตามเหตุและผล ความเจ็บปวดจากการถูกหักหลังเป็นสัญญาณเตือนใจที่บอกให้เห็นธรรมชาติของมนุษย์ ความผูกพันและความไว้ใจที่คิดว่าแน่นแฟ้นอาจแตกสลายได้ทุกเมื่อ ใจจึงไม่ควรตั้งอยู่บนความคาดหวังเพียงอย่างเดียว การเผชิญหน้ากับความไม่เที่ยงเช่นนี้ เป็นโอกาสให้พิจารณาและเข้าใจธรรมชาติของความสัมพันธ์และจิตใจผู้อื่น การเข้าใจว่าการหักหลังอาจเกิดขึ้นได้ตามเหตุและผล จะช่วยให้จิตใจไม่จุมอยู่กับความเสียใจหรือความโกรธ แต่เริ่มมองเห็นความจริงของชีวิต
แม้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะเจ็บปวดเพียงใด การพิจารณาอย่างละเอียดจะเห็นว่าใจของมนุษย์เองก็มีส่วนในการสะท้อนกรรม จิตใจที่ยึดมั่นหรือคาดหวังสูงเกินไปต่อความซื่อสัตย์ของผู้อื่น มักจะรับผลสะท้อนของเหตุการณ์ด้วยความทุกข์ การเข้าใจธรรมชาติของใจตนและใจผู้อื่นทำให้เห็นความจริงว่าการหักหลังไม่อาจทำลายแก่นแท้ของชีวิต และแม้เหตุการณ์นั้นจะรุนแรงเพียงใด ใจก็ยังสามารถปรับตัวและรับรู้ความจริงของโลกได้ ความไม่เที่ยงของมนุษย์ปรากฏชัดเจนเมื่อเผชิญกับการหักหลัง ใจที่เคยเชื่อมั่นในคนใกล้ชิด อาจต้องเผชิญกับความผิดหวัง แต่ความผิดหวังนั้นเป็นครูที่ชี้ให้เห็นธรรมชาติของความสัมพันธ์และจิตใจ การเข้าใจว่าเหตุการณ์ไม่เกิดขึ้นอย่างบังเอิญ จะช่วยให้ใจมองเห็นความจริง ไม่ยึดติดกับความคาดหวังหรือความโกรธแค้น การหักหลังจึงไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่เป็นปรากฏการณ์ของโลกและจิตใจมนุษย์ที่ต้องเผชิญและเข้าใจ
การตอบสนองต่อการหักหลังและสัจธรรมของใจ เมื่อเผชิญกับการหักหลัง สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ภายนอก แต่ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างเหตุการณ์กับจิตใจ การตอบสนองต่อการกระทำนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญ ใจมนุษย์มักเต็มไปด้วยความโกรธ ความเสียใจ หรือความอาฆาต เมื่อใจพยายามยึดติดกับสิ่งที่สูญเสีย ความทุกข์ก็ยิ่งทวีคูณ การเข้าใจสัจธรรมของเหตุและผล ช่วยให้การตอบสนองไม่เกิดจากอารมณ์เพียงชั่วขณะ แต่เกิดจากปัญญาที่เห็นความจริงอย่างชัดเจน การหักหลังไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำลายใจผู้ถูกกระทำ แต่เป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติของโลกและจิตใจที่ไม่คงที่ ความโกรธและความเสียใจเป็นเพียงความรู้สึกที่เกิดขึ้นตามเหตุการณ์ หากมองด้วยปัญญาจะเห็นว่า ใจที่ยึดมั่นในความเชื่อใจของผู้อื่นเกินไป มักเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ การหักหลังจึงเหมือนกระจกที่สะท้อนสภาพจิตใจของผู้ถูกกระทำให้เห็นชัดขึ้น การตอบสนองด้วยอารมณ์เพียงอย่างเดียว จะทำให้เหตุการณ์บานปลายและความทุกข์ยาวนาน การเข้าใจว่าเหตุการณ์นั้นเป็นผลของกรรมเก่า หรือผลของความไม่เที่ยงของใจผู้อื่น จะช่วยให้การตอบสนองมีความสมดุลและไม่ถูกความโกรธครอบงำ
ความเจ็บปวดจากการถูกหักหลังสามารถนำมาซึ่งความตระหนักรู้ หากใจไม่ยึดติดกับความโกรธและความเสียใจ การเผชิญหน้ากับความจริงของเหตุการณ์จะทำให้เกิดความเข้าใจลึกซึ้งถึงธรรมชาติของความสัมพันธ์และการกระทำของมนุษย์ การตอบสนองที่มีปัญญาจะเกิดขึ้นจากการเห็นความจริงว่าการหักหลังเป็นปรากฏการณ์ของเหตุและผล ไม่ใช่เพียงความผิดของผู้ใดผู้หนึ่ง การรับรู้เช่นนี้ทำให้ใจเริ่มปล่อยวางจากความทุกข์ โดยไม่ฝืนธรรมชาติของเหตุการณ์ เมื่อพิจารณาให้ลึกลงไป การหักหลังยังชี้ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างกรรมเก่ากับปัจจุบัน ผู้ใดเคยสร้างความริษยา ความโกรธ หรือความเห็นแก่ตัวไว้ อาจเผชิญผลสะท้อนในรูปแบบของการสูญเสียความไว้ใจ หรือความเจ็บปวดจากการกระทำของผู้อื่น การเข้าใจเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อให้ยอมรับหรืออภัยเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อเห็นความจริงของชีวิตและธรรมชาติของจิตใจ การตอบสนองต่อเหตุการณ์จึงควรเกิดจากปัญญาไม่ใช่อารมณ์เพียงชั่วขณะ
การถูกหักหลังทำให้เห็นความไม่เที่ยงของใจมนุษย์อย่างชัดเจน ใจของคนใกล้ชิดที่เคยเชื่อมั่น อาจเปลี่ยนไปตามกิเลส ความอยากได้หรือความกลัว การยึดมั่นในความเชื่อใจโดยไม่เข้าใจความไม่เที่ยงนี้ มักนำมาซึ่งทุกข์ การรับรู้ว่าเหตุการณ์อาจเกิดขึ้นตามธรรมชาติของใจ และเหตุปัจจัยที่สัมพันธ์กัน ทำให้สามารถตอบสนองอย่างมีปัญญา การตอบสนองเช่นนี้ไม่ใช่การให้อภัยเพียงผิวเผิน แต่เป็นการเข้าใจสัจธรรมของใจและเหตุการณ์ ความโกรธ ความอาฆาต ความเสียใจ ล้วนเกิดจากการยึดติดและคาดหวังเกินไป การหักหลังจึงเป็นโอกาสให้เห็นว่าการยึดติดนำมาซึ่งทุกข์ การตอบสนองที่เกิดจากปัญญาจะเห็นว่าการกระทำเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยหลายประการ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้ แต่สามารถตระหนักรู้และปรับใจให้เห็นความจริงได้ การพิจารณาเช่นนี้ทำให้ใจสงบและสามารถมองเหตุการณ์ด้วยความเข้าใจมากขึ้น
การปล่อยวางและความเข้าใจในความไม่เที่ยง การถูกหักหลังเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้เห็นธรรมชาติของความสัมพันธ์และจิตใจมนุษย์อย่างชัดเจน ใจที่เคยเชื่อมั่นและไว้ใจ อาจต้องเผชิญกับความเสียใจและความเจ็บปวด การพิจารณาเหตุผลและกรรมที่แฝงอยู่เบื้องหลังการกระทำช่วยให้มองเห็นความจริงอย่างลึกซึ้ง การยึดมั่นในความโกรธหรือความเสียใจไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว แต่การตระหนักรู้ถึงสัจธรรมของใจและความไม่เที่ยงของคน จะช่วยให้สามารถปล่อยวางความทุกข์โดยไม่ฝืนธรรมชาติ การปล่อยวางไม่ใช่การละเลยหรือยอมให้เกิดซ้ำ แต่เป็นการเข้าใจและเห็นเหตุการณ์อย่างชัดเจนโดยไม่ถูกอารมณ์ครอบงำ ความทุกข์ที่เกิดจากการหักหลังเป็นครูชั้นดีที่ชี้ให้เห็นถึงความไม่เที่ยงของโลกและใจมนุษย์ ใจมักยึดมั่นในความสัมพันธ์และความไว้ใจ แต่ความจริงคือใจของแต่ละคนเปลี่ยนไปตามกิเลส ความอยากได้ ความกลัว และความโกรธ การเข้าใจความไม่เที่ยงของใจและธรรมชาติของเหตุปัจจัยทำให้สามารถรับรู้การหักหลังโดยไม่จมอยู่กับความทุกข์ การปล่อยวางในที่นี้ คือการปล่อยให้ความจริงของเหตุการณ์ดำเนินไปตามธรรมชาติ โดยไม่ยึดติดกับความเสียใจหรือความโกรธ
เมื่อใจมองการหักหลังอย่างลึกซึ้ง จะเห็นว่าการกระทำของผู้อื่นเป็นผลจากความโลภ ความริษยา และความไม่รู้จักประมาณตน การหักหลังจึงไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของจิต และเหตุปัจจัยที่สัมพันธ์กัน การเข้าใจเช่นนี้ช่วยให้ใจไม่ถูกความโกรธหรือความอาฆาตครอบงำ และสามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์ด้วยความเข้าใจและปัญญา การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการให้อภัยผิวเผิน แต่เป็นการเห็นความจริงและยอมรับสภาพของโลกและใจมนุษย์ ความเจ็บปวดจากการหักหลังเป็นโอกาสให้เห็นธรรมชาติของกรรมเก่า และผลสะท้อนของการกระทำที่ผ่านมา ใจที่เข้าใจเรื่องนี้จะเริ่มมองเห็นความสัมพันธ์ระหว่างอดีตและปัจจุบัน การกระทำที่เกิดขึ้นอาจสะท้อนผลจากสิ่งที่เคยทำไว้ในอดีต ทั้งในด้านดีและไม่ดี
การพิจารณาเช่นนี้ช่วยให้ใจเข้าใจสัจธรรมของโลก และลดการยึดติดกับความโกรธหรือความเสียใจที่เกิดจากการหักหลัง
เมื่อปล่อยวางจากความยึดมั่นในความซื่อสัตย์ของผู้อื่น ใจจะเริ่มสงบและเบาสบายขึ้น การหักหลังกลายเป็นบทเรียนและโอกาสให้เรียนรู้ธรรมชาติของจิตและโลก การตอบสนองที่เกิดจากปัญญาจะทำให้สามารถรักษาสภาพจิตที่มั่นคง แม้เหตุการณ์ภายนอกจะรุนแรงเพียงใด การเข้าใจความจริงของเหตุการณ์และความไม่เที่ยงของใจ ช่วยให้สามารถดำรงอยู่ในโลกอย่างไม่ทุกข์ยาก การปล่อยวางเช่นนี้เป็นการสอดคล้องกับธรรมชาติของโลก และเหตุปัจจัยที่สัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง แม้การหักหลังจะทำให้ใจเจ็บปวด แต่การเข้าใจเหตุและผล การไม่ยึดติด และการปล่อยวางความทุกข์ จะทำให้เห็นความจริงของชีวิตอย่างชัดเจน ใจที่รับรู้ธรรมชาติของเหตุปัจจัย และความไม่เที่ยงของคน จะเริ่มมีความสงบและเข้าใจความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้ง การปล่อยวางเป็นการปรับใจให้เข้ากับความจริงของโลก และจิตใจมนุษย์ การหักหลังจึงไม่ใช่สิ่งที่จะทำลายแก่นแท้ของชีวิต แต่เป็นโอกาสให้เรียนรู้และเติบโตทางปัญญา
การเรียนรู้และเติบโตจากความเจ็บปวด การถูกหักหลังไม่ใช่เพียงความทุกข์หรือความเสียใจที่เกิดขึ้นแล้วจบไป แต่เป็นโอกาสให้เห็นธรรมชาติของชีวิตและความจริงของจิตใจมนุษย์ การเผชิญหน้ากับเหตุการณ์เช่นนี้ทำให้เข้าใจว่า ความไว้ใจและความผูกพันแม้แน่นแฟ้นเพียงใด ก็ไม่อาจคงอยู่ตลอดเวลา ทุกสิ่งเกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัย การเรียนรู้จากความเจ็บปวด จึงเป็นการเห็นคุณค่าของประสบการณ์ แม้จะเจ็บปวดเพียงใด แต่ก็เป็นครูชั้นดีที่ชี้ให้เห็นความไม่เที่ยงของใจและโลกภายนอก เมื่อใจพิจารณาเหตุการณ์อย่างละเอียด จะเห็นว่าการหักหลังเกิดขึ้นเพราะปัจจัยหลายประการ ทั้งกรรมเก่า ความโลภ ความริษยา หรือความไม่รู้จักประมาณตนของผู้กระทำ การเข้าใจเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อให้อภัยหรือยอมรับเพียงผิวเผิน แต่เพื่อเห็นความจริงของเหตุและผลในโลก การตอบสนองต่อเหตุการณ์จึงเกิดจากความเข้าใจ ไม่ใช่อารมณ์ชั่วขณะ ใจที่เข้าใจเหตุปัจจัยเหล่านี้จะเริ่มมองเห็นความสัมพันธ์ และความผันแปรของชีวิตอย่างชัดเจน การเจ็บปวดที่เกิดขึ้นกลายเป็นบทเรียนและโอกาสให้เติบโตทางปัญญา
ความทุกข์จากการถูกหักหลัง ช่วยให้เห็นความไม่เที่ยงของความสัมพันธ์และใจมนุษย์ ใจที่เคยเชื่อมั่นและยึดมั่นในความซื่อสัตย์ของผู้อื่นอาจสั่นคลอน แต่การพิจารณาเหตุและผลทำให้เกิดความเข้าใจว่า การเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมชาติของโลกและจิตใจ
การเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และไม่ยึดติดกับความเสียใจหรือความโกรธ ทำให้สามารถรักษาสภาพจิตที่มั่นคง แม้เหตุการณ์ภายนอกจะรุนแรงหรือไม่เป็นไปตามความคาดหวังก็ตาม การเจ็บปวดจึงไม่ใช่การทำลาย แต่เป็นโอกาสให้เติบโตและเข้าใจธรรมชาติของชีวิตอย่างลึกซึ้ง การเรียนรู้จากความเจ็บปวดยังช่วยให้เข้าใจสัจธรรมของกรรมและการสะท้อนในชีวิต ผู้ใดเคยทำร้ายผู้อื่นด้วยความโลภ ความริษยา หรือความไม่รู้จักประมาณตน อาจเผชิญผลสะท้อนในรูปแบบของความเสียใจหรือการถูกหักหลัง การพิจารณาเช่นนี้ ช่วยให้เห็นว่าเหตุการณ์ใด ๆ ไม่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เกิดจากปัจจัยหลายประการ การเข้าใจความจริงนี้ช่วยให้ใจไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ชั่วขณะ แต่สามารถมองเหตุการณ์ด้วยความเข้าใจและปัญญา การเรียนรู้จากเหตุการณ์เช่นนี้ทำให้จิตใจเข้มแข็งและสงบ
เมื่อผ่านช่วงเวลาของความเจ็บปวดและความเสียใจ ใจจะเริ่มเห็นคุณค่าของประสบการณ์ และเข้าใจความจริงของชีวิต การถูกหักหลังไม่ใช่สิ่งที่จะทำลายแก่นแท้ของชีวิต แต่เป็นบทเรียนที่สอนให้รู้จักความไม่เที่ยงของใจ และเหตุปัจจัยของโลก การเข้าใจธรรมชาติของเหตุการณ์ และความผันแปรของมนุษย์ ช่วยให้สามารถอยู่ร่วมกับโลกและผู้คนอย่างสมดุล การเรียนรู้และเติบโตจากความเจ็บปวดทำให้เกิดปัญญาและความเข้าใจลึกซึ้ง สุดท้าย การถูกหักหลังเป็นโอกาสให้ตระหนักรู้ว่า โลกและชีวิตเต็มไปด้วยเหตุและผล ความไม่เที่ยงเป็นธรรมชาติของสิ่งทั้งหลาย การเรียนรู้ที่จะมองเห็นความจริงของเหตุการณ์ เข้าใจกรรมและผลสะท้อน และปล่อยวางความทุกข์ จะช่วยให้ใจสงบและเข้มแข็ง การเจ็บปวดที่เกิดขึ้นไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตทางปัญญา และความเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง การเผชิญหน้ากับความจริงเช่นนี้ทำให้ใจสามารถดำรงอยู่ในโลกได้อย่างสงบและสว่างไสว